สวัสดีครับผมพบกับช่องในเลซิ่งเองนะครับผมวันนี้ฝนตกนะครับผมของไม่ค่อยมีนะครับผม ได้ไปเท่านี้แล้วครับผม บรรยากาศฝนตกแล้วครับผมเขาตัดผักไม่ได้นะครับผมลงมาจากทับเบิกนะครับ ทับเบิกเขาค้อนะครับผม ก็เขาเอามาไม่ได้เราก็เอาไปเท่านี้แล้วครับ ลูกค้าที่รอผมอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ไม่มีกระหล่ำเขียวขายนะครับ ขออภัยอย่างมากนะครับผม ขายขาวไปก่อนนะครับผม มีอะไรขายนั้นนะครับช่วงหน้าฝนนะครับผม บางวันก็เยอะบางวันก็ไม่เยอะนะครับผม ใครที่ ติดตามผมก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมให้เป็นกำลังใจพ่อค้าด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวเกษตรกรจร เกษตรกรด้วยนะครับผม นะครับ นี่นะครับผม เขาก็ตัดมาลำบากนะครับผม มีผักกาดนะครับผมผักกาด ดูครับผักกาดนะครับผม มีผักกาดนะครับผม ผักกาดผักกาดก็ใครที่ว่าปลูกอยู่ติดทางเขาก็ เอาออกมาได้นะครับผม ติดทางนะครับผมใครที่ปลูกอยู่ที่ลึกๆหน่อยก็ออกยากนะครับผม ต้องใส่โซ่พันล้อนะครับ โซ่พันล้อ พันล้อนะครับ อันนี้ก็เป็นรถของผมนะครับผมผมก็ได้ไปแค่นี้แล้วครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย ใครอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม อ่า นี่นะครับ ชีวิตพ่อค้านะครับผมตากฝนนะครับซื้อผัก ไปถึงเขาก็ต่อราคานะครับผม ต่อราคากดราคาเรามั่งนะครับ แต่ผมเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับผมก็เห็นใจชาวสวนนะครับผมแต่คนที่ซื้ออยู่ปลายทางนะครับผม เขาไม่เห็นใจเรานะครับ ผมก็สงสารเขานะครับว่าเขาจะเอาออกมาได้นะครับผม เดี๋ยววันไหนผม หยุดไปขายผักเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปที่เขาออกจากไร่มาให้ดูนะครับ ว่ามันออกยากขนาดไหนนะครับผม ฝนก็ตกครับเขาก็ใส่เสื้อกันฝนนะครับตัดนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ